มุนิกชาดก เรื่องนกยูงผู้ไม่สำรวม ในอดีตกาลนานมาแล้วพระโพธิสัตว์ได้เสวยพระชาติเป็นดาบสผู้บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าหิมพานต์มีศีลธรรมอันงดงาม และมีจิตใจเปี่ยมด้วยเมตตา ในป่าแห่งนั้นมีนกยูงตัวหนึ่ง ซึ่งมีปีกและหางที่สวยงามมากมีผิวพรรณดุจทองคำเป็นที่ชื่นชอบของบรรดากยูงตัวเมียทั้งหลายนกยูงตัวนี้ มีความภาคภูมิใจในความงามของตนเองเป็นอย่างมากมันมักจะรำแพนหางแสดงความสวยงามอยู่เป็นประจำ วันหนึ่งในขณะที่นกยูงตัวนี้กำลังรำแพนหางอย่างภาคภูมิใจ เพื่ออวดบรรดากยูงตัวเมียอย่างเพลิดเพลินอยู่นั้น ก็มีนายพรานผู้หนึ่ง ซึ่งต้องการจับนกยูงตัวนี้มาเป็นของตนได้เห็นโอกาสที่นกยูงเผลอ และไม่ระมัดระวังภัยนายพรานจึงแอบซุ่มอยู่ในพุ่มไม้และค่อยๆเข้าไปใกล้ ฮ่าฮ่านกยูงตัวนั้นมัวแต่เพลิดเพลินกับการรำแพนหาง และอวดความงามของตนเองจนขาดสติ และความสำรวมมันไม่ได้สังเกตเลยว่านายพรานกำลังเข้ามาใกล้ตัว เมื่อนายพรานเห็นว่าได้โอกาสแล้ว จึงได้ใช้หอกพุ่งเข้าใส่ และจับนกยูงตัวนั้นได้อย่างง่ายดายนกยูงต้องตกลงไปในกับดัก และไม่สามารถหลบหนีได้มันรู้สึกเจ็บปวด และเสียใจเป็นอย่างมากที่ต้องมาถูกจับเพราะความประมาทของตนเอง ในขณะนั้นดาบสพระโพธิสัตว์ได้ผ่านมาเห็นเหตุการณ์เข้าดาบสจึงเข้าไปกล่าวสอนนกยูงตัวนั้นด้วยความเมตตาว่า ดูก่อนนกยูงเจ้ามัวเมาในรูปสมบัติของตนเองจนขาดสติ และไม่ได้สำรวมในการกระทำของตน เจ้าจึงต้องประสบกับความทุกข์ทรมาน นกยูงได้ฟังคำสอนของดาบสแล้วก็สำนึกผิดในความหลงตัวเอง และความไม่สำรวมของตนเองเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นก็ได้พากเพียรฝึกฝนตนเองให้มีสติและสำรวมในทุกการกระทำและได้พ้นจากความทุกข์ไปในที่สุด คำสอนอันชาญฉลาดจากพระพุทธองค์ อินทรียสังวร การสำรวมอินทรีย์ และอัปปมาทะความไม่ประมาท มุนิกชาดกนี้ให้ข้อคิดที่ลึกซึ้งที่สอดคล้องกับหลักธรรมสำคัญของพระพุทธองค์นั่นคืออินทรียสังวร การสำรวมอินทรีย์ และอัปปมาทะความไม่ประมาท อินทรียสังวร การสำรวมอินทรีย์ อินทรีย์ในที่นี้หมายถึงตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ซึ่งเป็นช่องทางที่เรารับรู้สิ่งต่างๆ เข้ามานกยูงในเรื่องมัวเมาในสิ่งที่ตาเห็นคือความงามของตนเอง และเพลิดเพลินในสิ่งที่กายสัมผัสคือการรำแพนหางจนขาดความสำรวม และไม่ระวังภัยพระพุทธองค์ทรงสอนให้เราสำรวมอินทรีย์ไม่ให้ปล่อยใจไปตามความรู้สึกที่เกิดจากการเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสสัมผัส หรือคิดนึกเพราะเมื่อเราขาดการสำรวมอินทรีย์ก็จะเกิดความประมาท และถูกกิเลสครอบงำได้โดยง่าย อัปปมาทะความไม่ประมาท ชาดกนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้เราไม่ประมาทในทุกย่างก้าวของชีวิตความประมาทไม่ได้หมายถึงแค่การทำผิดพลาด แต่ยังหมายถึงการหลงระเริงในความสุข หรือมัวเมาในคุณสมบัติของตนจนขาดสติในการดำรงชีวิตการมีสติ และไม่ประมาทจะช่วยให้เราสามารถหลีกเลี่ยงอันตราย และดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นมุนิกชาดกจึงสอนให้เราเป็นผู้มีสติสำรวมในทุกการกระทำไม่หลงมัวเมาในรูปลักษณ์หรือคุณสมบัติของตนเอง และไม่ประมาทในชีวิตเพื่อให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง